สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้จะพาไปชมโรงเรียนมีสุขนะคะ ต้นแบบของโรงเรียนที่สอนนักเรียนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ วันนี้ดรดาจะพาไปชมนะคะ อันนี้คือทางเข้าโรงเรียนค่ะ อยู่อำเภอกระนวนนะคะ นี่เรากำลังเดินทางเข้ามาแล้ว เริ่มเห็นแล้วนะคะ ป้ายโรงเรียนมาแล้ว โรงเรียนมีสุขค่ะออกนอกเมืองมาเยอะพอสมควรนะคะ โอเค นี่ค่ะ โรงเรียนมีสุข อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูข้างในกันนะคะอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกับดรไพฑูรย์แวววงศ์นะคะ เป็นผู้รับใบอนุญาตแล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่นี่ด้วยค่ะ จะคู่พบกันนะคะ นี่เลยค่ะ ฮักแพงมีสุขค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เอ๊
โจมหน้าผอนะคะนี่ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศของโรงเรียนมีสุขนะคะ
สมอยากเฮ็ดบ่ ค่ะ
สวยมาก นี่นี่นี่
นี่
นี่ฝั่งขวาตรงนี้เป็น
อืมร้านกาแฟ
ร้านกาแฟแต่ยังไม่
แต่ว่าบ้านเฮ็ดอีหยัง
แต่ยังไม่เป็นร้าน
<laughs> ยังว่าเป็นร้าน
<laughs> เดี๋ยวดรดาจะมาทำให้
ค่ะต้องเลยตามาเฮ็ดเด้อมาเด้อมามาเฮ็ดมาเฮ็ด
<laughs> ได้ร้านกาแฟสวยมากเลย สุดยอดเลยค่ะบรรยากาศเยี่ยมมากเลย นี่นี่
หมองนี้เป็นจังไดหมองนี้
ต่อไปก็นี่คือสถาบันเลยนะคะ ระดับอุดมศึกษาแน่นอน